ฐานทัพเรือขนาดใหญ่ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชาเปิดตัวไปแล้วอย่างหรูแฟ่เมื่อวันเสาร์ที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาในบรรยากาศที่น่าจะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ของผู้นำกัมพูชาและเกิดความเชื่อมั่นความภาคภูมิใจความแข็งแกร่งของกองทัพกัมพูชา ฐานทัพนี้จีนให้งบประมาณสนับสนุนสร้างมาหลายปีจนเสร็จจีนและกัมพูชามีความสัมพันธ์การเป็นมหามิตรในทุกมิติความมั่นคงการเมืองเศรษฐกิจสังคมทุกด้าน และปัจจุบันกัมพูชาได้รับการสนับสนุนจากอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ที่จีนมอบให้ นี่แหละมันทำให้เกิดความรู้สึกความแข็งแกร่งความมั่นใจความที่ไม่สะทกสะท้านต่อเพื่อนบ้าน <laughs> ความเป็นมาของฐานทัพเรือเรียมแห่งนี้ย่อๆก็คือ หลายสิบปีก่อนอังกฤษมาเริ่มสร้างสถานที่แห่งนี้ให้กัมพูชา ต่อมาสหรัฐอเมริกาเข้ามาช่วยปรับปรุงสถานที่และเป็นศูนย์บัญชาการเพื่อการฝึกร่วมกันกับกัมพูชาในโครงการที่เรียกว่าการัต แต่ว่าเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด กัมพูชาได้ประกาศยกเลิกการฝึกร่วมกับสหรัฐอเมริกาไปอย่างเป็นทางการเลย แล้วอาคารต่างๆโดยเฉพาะอาคารใหญ่สองหลังที่สหรัฐอเมริกาสร้างให้ที่เรียมนั้นได้ถูกถล่มหรือถอนไปที่เข้ามาแทนที่คือรัฐวิสาหกิจจีนได้มาทำการ ปลูกสร้างต่างๆ จนกระทั่งได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นระดับ ศูนย์บัญชาปฏิบัติการกองทัพกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชน มีเจ้าหน้าที่ทางการทหารของจีนเป็นจำนวนร้อยมาประจำแน่นอนกัมพูชาก็บอกว่าเป็นฐานทัพเรือของกัมพูชา <laughs> ก็มีเจ้าหน้าที่กัมพูชาทางการทหารมาประจำอยู่แน่นอน แต่ว่าในความเป็นจริง กำลังสำคัญอยู่ที่กำลังกองทัพเรือของจีนซึ่งมีเรือมาจอด ล่าสุดเรือรบของจีนสองลำมาจอดประจำอยู่ที่ฐานทัพเรียมติดต่อกันเป็นเวลาหกเดือน เชื่อได้ว่าหลังจากการเปิดฐานทัพนี้อย่างเป็นทางการจะมีเจ้าหน้าที่จีนนายทหารทหารจีนเข้ามาในฐานทัพแห่งนี้เพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็นจำนวนพันหลายพันต่อไป ในการเปิดฐานทัพครั้งนี้ ผู้แทนฝ่ายจีนคือพลเอกเฉาชิงเฟิงรองผู้บัญชาการทหารของคณะกรรมาธิการทหารกลางของจีน ได้มาเป็นประธานฝ่ายจีนร่วมในพิธี และฝ่ายกัมพูชาคือสมเด็จฮุนมานิตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลเอกเตียบันอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหม พร้อมด้วยพลเอกเตียชรวยฮารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาคนปัจจุบัน ในคำกล่าวซึ่งกล่าวมาเรื่อยๆจนกระทั่งในพิธีเปิดนี้สมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรี ให้ข้อความว่า กัมพูชาไม่เคยมีเจตนารมณ์ไม่ว่าอดีตปัจจุบันหรืออนาคต ที่จะให้มีฐานทัพต่างประเทศในดินแดนกัมพูชาเพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญคำกล่าวนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นเสรีภาพส่วนบุคคล <laughs> แต่ได้กล่าวย้ำเรื่อยๆในโอกาสต่างๆและคงต่อไปในอนาคตด้วยแหละ แต่ว่าที่น่าสังเกตก็คือ เหตุการณ์การเปิดฐานทัพและการอัปเกรด อาวุธต่างๆของกัมพูชาในระยะหลายปีที่ผ่านมา มันเป็นส่วนหนึ่งในความมั่นใจของผู้นำกัมพูชาที่แสดงออกอย่างไม่ลดละและแข็งกร้าวโดยไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งสิ้น ในเรื่องปัญหาดินแดนและดินแดนที่กัมพูชาบอกว่าถูกยึดเอาไป โดยเฉพาะเกาะกูด และเกาะฟูกวักของเวียดนาม กัมพูชากำลังรณรงค์อยากทวงคืน ความมั่นอกมั่นใจส่วนหนึ่งมันมาจากฐานทัพเรือเรียมใช่หรือไม่พร้อมกับการสนับสนุนอย่างเต็มที่เกินร้อยของมหามิตรคือจีน อย่าลืมว่าให้ดูภาพภูมิศาสตร์ ทั้งพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้พม่าลาวกัมพูชา จีนมีอิทธิพลสูงมากๆมีอำนาจในการชักจูงใจให้เดินไปในทิศไหน ส่วนสิงคโปร์ซึ่งมีประชากรเป็นเชื้อสายจีนส่วนใหญ่เลย และมาเลเซียซึ่งมีประชากรจีนก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ สองประเทศนี้ในปัจจุบัน เอากับตะวันตกไม่เอากับจีน โดยเฉพาะมาเลเซียภายหลังจากมหาเดนายกรัฐมนตรีที่ต่อต้านตะวันตกสหรัฐอเมริกา เมื่อมาเลเซียมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่คืออันวาอิบราฮิม ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกับมหาเดและรณรงค์ต่อสู้กันมา นโยบายด้านยุทธศาสตร์ของมาเลเซียได้หันเหเอียงเอียงไปทางตะวันตกสหรัฐอเมริกายุโรป ดังนั้นเป็นคำตอบที่ว่าทำไมสิงคโปร์และมาเลเซียจึงถูกรัฐบาลทรัมป์ตั้งกำแพงภาษีต่ำกว่าไทยเยอะ ฐานทัพเรือเรียม เพิ่มศักยภาพอย่างมหาศาลให้กับจีนในทางนาวี โดยประสานการใช้กับฐานทัพเรือจีนที่สแปรตลี อย่าลืมว่าฐานทัพเรือเรียมคือที่ควบคุมเส้นทางสัญจรเข้าสู่ คอคอดกระไม่ว่ามันจะเป็นสะพานบกหรือเป็นคลองก็ตาม โครงการแลนบริดจ์นี้ต้องการเงินทุนจากจีนมาสร้างให้ประสบความสำเร็จเมื่อเสร็จแล้วเส้นทางทางทะเลทางน้ำอยู่ภายใต้การควบคุมของฐานทัพเรือเรียม จากกัมพูชาเข้าสู่คอคอดกระภาคใต้ประเทศไทยสู่มหาสมุทรอินเดีย สมบูรณ์แบบในทางน้ำทางบกลายล้อมด้วยพม่าลาวกัมพูชา